สวัสดีครับท่านผู้ฟังนะครับ หลังจากที่ผมได้เปิดให้ใช้งานโปรแกรม Super WordPress Auto Comment ในเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ก็ได้ผลตอบรับเป็นที่น่าพอใจนะฮะและวันนี้ผมก็ จะขอเสนอ Function ตัวใหม่นะฮะที่จะมาสนับสนุน โปรแกรม Super WordPress Auto Comment นะฮะเป็น Function ชื่อว่า Detect Language Auto นะฮะเป็น Function ที่ใช้ในการตรวจสอบภาษา ของ บทความที่เราจะไป Comment นะฮะแล้วก็จะทำการแปลภาษาของบทความ ไม่ใช่นะครับแปลภาษาของ Comment ของเราให้ตรงกับภาษาของ บทความนั้นๆนะฮะ เช่นนะครับ ภาษาของ บทความที่เป็นภาษาเวียดนาม ภาษาจีน ภาษาอังกฤษนะฮะแล้วก็ภาษาไทย โดยที่ผมจะใช้หลักการนำหัวข้อของ บทความนั้นๆนะฮะเพื่อมา get หรือตรวจสอบภาษาก่อนนะครับว่าเป็นภาษาอะไรนะแล้วก็ทำการแปลภาษา ของ Comment ที่เราเขียนเริ่มต้นนะ ให้มันตรงกับภาษา ของบทความนั้นๆนะฮะ ลองใช้งานกันเลยนะฮะแล้วก็กด detect language auto นะฮะ แล้วก็ทำการ กด start นะฮะ จากนั้นเราก็รอนะฮะรอดูผล เราก็มาดูที่หน้าเบราว์เซอร์นะฮะ อันที่หนึ่งเป็นภาษาจีนนะฮะ ก็ทำการแปล แล้วก็ป้อนเข้าไปนะฮะ ในจังหวะนี้อาจจะมีความล่าช้าเพิ่มขึ้น นะครับในโปรแกรมนะฮะ ใน debug โปรแกรมไว้อยู่นะ เดี๋ยวเอา debug ก่อน รันต่อนะฮะ ก็จะเห็นว่าสามารถแปลงเป็นภาษาที่ตรงกันนะฮะ อย่างนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถเขียน Comment เป็นภาษาไทยแล้วก็แปลงเป็นภาษาต่างๆภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาเวียดนามภาษา ต่างๆทั่วโลก ได้นะฮะโดยที่เราใช้ อุปกรณ์เสริมจากพี่ Google ของเรานะฮะเข้ามาช่วย ก็คิดว่า Function นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับ ทุกท่านนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ ติดตามแล้วก็ใช้งาน โปรแกรมของผมนะฮะ จาก Idea Function นะครับ วันนี้ต้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ